เจ้าสิเฮ็ดหยังอะน่ะลูก ฮะ
ล้างถ้วย
ล้างถ้วย
โดย
อิหยังเจ้าใส่แพบบ่นั่นน่ะ
โดย
อ่าใช้เบิ่งดูหาพองหุบถ้วยเจ้าน่ะ อืม เอ้าสไลด์เจ้าบ่มีบ่
โดยบ่มี
แต่ละเทื่อล้างใส่แพบแบบซี้บ่ลูก
อยากใจเพชร
อืมล้างใส่แพบแล้วว่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่า เพื่อเจ้ามีไฟฟ้าอยู่บ่นี่ล่ะ
บ่มี
ซึบ เอา เปิดภาพขึ้นมาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ โห อ่าเตอ เอฟ ซี น่าจะคุ้นเคยกันดีเนาะ ทางนี้ โอ้ หมู่บ้านเฮาแห่งนี้เนาะ อ่าเตอ ป้า แดดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ โดยกับทักทายสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่ะบ่ว่าสิเป็นพี่น้องทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาวันสาวลาวคือเก่าเด้อเนาะ อ่ะเปิดภาพขึ้นมาพ่อแม่พี่น้องเนาะพ่อๆกับสาวมุกดาอยู่ที่บ้านวังคูนเนาะทุกคนน่าจะคุ้นเคยกันดีเนาะเพราะว่าทางอ่าทีมงานช่องใหญ่เฮาเพิ่นก็มาถ่ายทำตลอดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ทางสาวมุกดาก็ได้เดินทางเข้ามาบ้านวังคูนเนาะก็ มาพอดีเห็นอ่าน้องหยังเคยเบิ่งแต่ในคลิปอ่าช่องเบาลีเนาะ ที่อ่าเพิ่นชื่อแก้วมณีบ่อิหยังประมาณนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเนาะอันที่ว่าเราอยากกินปลานิลน่ะเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอาโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องก่อนอื่นเดี๋ยวเข้าไปทักทายสบายดีทางอีหล่าอีนางเพิ่นก่อนเนาะโดย อ่ะ หลังนั้นก็เป็นเฮือนน้องตูนเพิ่นว่าซั่นเนาะแต่ว่าเราไปหาแล้วแต่ว่าบ่อยู่ อ่าโตผู้เฮาให้ไกด์ พามาเนาะ อ่ะ อ่า
โอ้ขอท่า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 
อืม
สำบายดีช่วงนี้
อ่ะ
สำบายดี
สบายดีทางน้องมีสาวน้อยผู้ไทย
โด ยสำบายดีเนาะ
<laughs> โดยสบายดีทางบาทาเนาะ
โดยอันนี้กระทั่งน้องมีเพิ่น
อ่า ไกด์นำเที่ยว <laughs> ไกด์
เป็นไกด์นำเที่ยวพ่อแม่พี่น้องเลย
พาเลาะ
ถือว่าเฮาพอเฮาฮู้แล้วก็ ถือว่าติดกันกับบ้านย่าบ่ทาเนาะ
ใกล้ๆกันเลย
ใกล้ๆกันพ่อแม่พี่น้องเลย
โอ้ยเนาะ
เฮาคิดว่าไกล โอ้
<laughs>
ยเนาะเบิ่งแล้วก็
อันนั้นค่ะ บ้านวังควายอันนี้บ้านวังคูน
แม่ แม่นวังควยวังคูน
แม่นบ่น้อง
น้อง
แม่น
อาโก
มีอยู่นี่วังควย
แม่น
อันนี้วังคูน
ว่า โดยอ่า
อันนี้น้องเพิ่นพามา
โดยอีหล่านี่เคยเข้ามาจักเทื่อแล้วนะ
ว่าน้อง
เข้ามาเทื่อเดียว
โอ้เข้ามาหาไผ
หาหมู่
อ
อืมื
ม
หมู่เพิ่น
ก็พอดีทั้งน้องเพิ่นรู้จักเราก็เลยให้น้องเพิ่นพามาเนาะมานี่ก็โอ้มาเบิ่งอ่าบรรยากาศเนาะทางนี้ก็
ที่สมุกเนาะ
อ่า หลังนี้เรือนน้องตูนเพิ่นอลังการกว่าหมู่เนาะ
หลังใหญ่ๆ อันนี้ก็เป็นที่ YouTube ซอยพวก YouTube ช่วยเหลือคือกันเพิ่นว่าเนาะ
โดยอ่าเบิ่ง เด็กนอกเด็กน้อยบ่ถ้าเห็นแบบซี้สมัยแต่ข้ายังน้อยได้ลิ้นแบบนี้เนาะ อืม
เซลเนาะไปไต่ม่วนเอ้
แม่น
อเด้อ
เพื่อนก็ กระป๊อกกระแป๊กเนาะอยู่ที่ๆกันไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ้ามีแต่คนอยู่เรือนเนาะ แต่ผู้ไปก็มีพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอาก่อนอื่นมาทักทายสบายดีทั้งแม่น้องเพิ่นก่อนอ่ะสบายดีเอื้อย
สบายดี
โดยอ่าแล้วก็ลงมา ชื่อหยังนี่เอื้อย
อะไร
ฮะ
อะไร
อาเลีย
อืม
เออ นี่ใช่ลูกสาวเอื้อย อยู่เทิง
ล้างถ้วยว่าจะล้างถ้วย
ล้างถ้วย อ่าเอ้า
จะมาหาเลยล้างถ้วยมาล้างถ้วย
โอ้ อีหล่าสบายดีป้าลุงเนี่ยลูก
จักปีก็จ้ะ
<laughs> ขึ้นได้บ่แม่มุกขึ้นได้บ่นี่ฮะ
โอ้
อืมผู้เฮือนเราพ่อแม่พี่น้องเนาะ เจ้าเฮ็ดหยังน่ะอีหล่ะ อ้ามันยังใส่แพบบ่อันนี้ ล้างถ้วยใส่แพบอันนี้ อ่าเบิ่งดูลูกมาพี่มาพี่มาพี่แม่มุกอันนี้ หนีบไม้ให้ก่อน ฮึบ ตึงอ่า เจ้าสิเฮ็ดหยังอะน่ะลูก ฮะ
ล้างถ้วย
ล้างถ้วย
โดย
อิหยังเจ้าใส่แพบบ่นั่นน่ะ
โดย
อ่าใช้เบิ่งดูหาพองหุบถ้วยเจ้าน่ะ อืม อุ้ยพองหุบถ้วยแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ อืมเจ้าสิเฮ็ด ล้างหม้อบ่ลูก
โดย
อืม อืมล้างบวงพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอาก่อนอื่น อีหล่า แนะนำชื่อแหน่ลูกชื่อหยัง
ชื่อ น้องแก้วมณี
แก้วมณีอืมเพื่อนเจ้าบ่นี่อีหล่ะ
โดย เรียนห้าม
เพื่อนเฮา <laughs> เอ้าสไลด์เจ้าบ่มีบ่
โดยบ่มี
แต่ละเทื่อล้างใส่แพบแบบซี้บ่ลูก
อยากใจเพชร
อืมล้างใส่แพบแล้วว่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เออเถอะ ล้างหม้อ ล้างหม้อล้างถ้วย อืม สะเลาะสะไลเลาก็บ่มี น้ำอันนี้เจ้าอันนั้นบ่อีหล่ะ ไอ้ ไปหาบเอาบ่นี่นะ
หับเอา
หาบเอา อยู่สร้างน้ำก๊อกบ่
โดย
หรือว่าน้ำห้วย
น้ำห้วย
บ้าน้ำห้วยคือใสแท้นี่ อืมพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ เบิ่งแล้วเป็นตาย้าน เจ้าอยู่กับไผอีหล่ะ
อยู่กับแม่
พ่อเจ้าเดะซะ
พ่อเฮาไปพักผ่อน
ไปพักผ่อนอยู่ไสลูก
เฮาอยู่กรุงคัง
อยู่คุมขัง
โดย
โอ้พ่อเจ้าถูกคุกบ่ลูก
โดย
โอ้ แล้วเจ้าอยู่กับแม่สองคนบ่
โดย
อืม อันนี้เจ้าเอาคุมาแต่ไสนี่
ครูแต่บ่บ่ติงทองมาแจก
โอ้บ่าวเตียงทองมาแจก อ่า อันนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ คุตอนที่สาวมุกดา อ่า ผากทางอ้ายเตียงเพิ่นขึ้นมาแจกเนาะ อ๋อ เพิ่นมาแจกอยู่พี่บ่อีหล่ะ
แจกอยู่น้ำห้วย
แจกอยู่น้ำห้วย
โดย
อืม เจ้าไปตักน้ำบ่
แม่คอย
แม่เจ้า
โดย
อืม อืมล้างถ้วยใส่อันนี้พ่อแม่พี่น้องใส่แพ็บ น้องแก้วมณีเพิ่น ว้าเวลาฝนตกมันสิบ่เปียกเปียบ่อีหล่ะเรือนเจ้านี่หึ
เปียก
เปียก อื
โดย
ม อ้าล้างบ่วง เจ้ากินข้าวแล้วบ่ล่ะมื้อนี้หึ เจ้ากินแล้วข้าวอะ
กินยัง
ยัง
โดย
มื้อเช้านี้เด้ซะ
กินแล้วมื้อเช้า
เออ แต่มื้อนี้น่ะยังเนาะ
โดย
อืม อืม เจ้าเข้าโรงเรียนอยู่บ่อีหล่ะ
บ่ได้
บ่ได้เข้า
โดย
อืม จักปีแล้วนี่ลูกเจ้านี่
บ่รู้จัก
บ่รู้จัก
โดย
บ่รู้จักว่าเจ้าของจักปี อืม แต่ยังดีว่าเพิ่นเว้าภาษาลาวได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อาโตะ บ้านน้องแก้วมณีเพิ่นเนาะ อืม พู้ หม้อแหกแต่กระโปะเลา แต่ว่าน้ำเพิ่นซื้อกินเนาะพ่อแม่พี่น้อง อืม อืม เสียแต่บ่อนนี้แหล้วเนาะบ่อนย่างขึ้น ฮึบ อืม อัน พอง พองหกถ้วยเราก็บ่มีเนาะ ใส่พองหมากบวบบ่อีหล่ะ
โดย
แม่นบ่ พองหมากบวบบ่นั่นน่ะ
โดย
อืม อาโตะ เคยเห็นสาวอยู่บ่นี่ เคยเห็นบ่
เคยเห็น
ฮะ
เคย
เคยเห็น
โดย
เห็นอยู่ไส
เราจะมาติงคอ
ฮะ เอ้า แม่นบ่บาดนี้ <laughs> สาวแฮ่งบ่เคยมาจักเทื่อ
เพราะ
อืม บ่มีอันพองหกถ้วยผู้ถ้วยเราก็พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เนาะ อืมแล้วใส่แพบ สันไลบ่มี สันไลเบิดบ่อีหล่ะหรือแบบใดอะนะ คือล้างใส่อันนี้ พี่เจ้าคือบ่ล้างตัวนี้ซะล้างแล้วบ่ตัวนี้
ยัง
อืม เจ้าก็ล้างตัวนี้ก่อนเอาบ่วงออกก่อน เออ อืม ไผสอนเจ้าล้างถ้วยล้างบ่วงนี่ลูก
ปิดประชน
เฮ็ดเอง
โดย
อืม อืมพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะพู้ อืม แต่ละมื้อจะกินข้าวกับหยังอีหล่ะ
กินกับไข่ไก่
ไข่ไก่
โดย
ไข่ไก่มาแต่ไสลูก
หมดเลยไข่ไก่บ่มีเลย
ฮะ
หมดแล้วไข่ไก่
ไข่ไก่เบิดแล้ว
โดย
แต่ละเทื่อจะเอามาแต่ไสแต่ละเทื่อน่ะเวลาเจ้าอันนั้น
ซื้อเอา
ซื้อเอา อ
โดยื
ม ซื้อเอา อืม ของอันนั้นแล้วก็ถ้วยเจ้าก็ใช้อยู่บ่นี่อีหล่ะ
ไม่ใช่
บ่ได้ใช้บ่ อืม พู้ อือบาด อืม อืม เจ้าก็เจ้าก็เคยไปหาบน้ำอยู่บ่อีหล่ะ
ไม่เคย
บ่เคย
เคย
มีแต่แม่แม่นบ่
เลย
อืม เรือนเรือนเจ้าก็เลี้ยงไก่อยู่บ่เรือนเจ้าก็
ยิงไก่
เลี้ยงไก่
โดย
อืม เรือนเจ้ามีไฟฟ้าอยู่บ่นี่อีหล่ะ
บ่มี
บ่มี
โดย
เออ แต่อันน่ะไฟฟ้ามีแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่เรือนเจ้ายังบ่ทันได้มีไฟฟ้าเนาะ เป็นจั่งใดคือบ่มีล่ะ แบบบ่มีเงินเอาเข้าบัดนี้บ่
โดย
อืม บ่มีเงิน อ่า เอาไฟฟ้าเข้าแล้วว่าเนาะ อาเด้อ ถ้วยนี่เจ้ายังสิเอาไปตักแกงอยู่บ่นี่ลูก
ฮะ
ยังสิเอาไปตักแกงอยู่บ่นี่ คือเปื้อนแท้ ฮะ
ตักแกงหอย
ตักแกงหอย
โดย
อืมเอานั่นฮุบเบิ่งดูลูกฮุบทางนอกทางในน่ะฮุบเบิ่งดู ออกอยู่บ่คือเปื้อนแท้ <laughs> อืม แม่เจ้านี่บ่อยากกินปลานิลตะกี้น่ะ
โดย
อืมจะมักปลานิลบ่
โดย
เออ อืมจะต้องล้างคักๆเด้ลูก บ่อันนั้นพ่อแม่พี่น้องเนาะ อืม เอาไล่บาด ยังอันดำออกบ่ต้องอัน มีสก๊อตหั้นนะพ่อแม่พี่น้องเนาะแปรงเหล็กนะ ออกคักอยู่เนาะสันไลเราก็บ่มี อืม เอาเฮ็ดแล้วเดี๋ยวแม่มุกมีรางวัลให้บัดนี้ <laughs> เจ้าได้กินเรื่อยอยู่บ่ขนมนี่ล่ะ
อะไรกิน
บ่ได้กินเลย
โดย
อืมเป็นได้บ่มีเงินซื้อบ่
โดย
อืม เอาล้างบาดนี้ ฮึบอ้าวใช้ทางใดบาด อืม อืม ไส อ้าว ตักใส่นี่อีก อืม บ่อนใส่น้ำแล้วหม้อแห้งแต่กระโปะก็บ่เหลือเนาะ อือ อืม เจ้านึ่งข้าวเป็นบ่อีหล่ะ
บ่เป็น
บ่เป็น
โดย
เป็นหยังแหน่ให้เจ้าเป็น
เป็นที่บวก
ล้างถ้วยบวง อืม
โดย
อืม อืม ล้างคักๆเด้ออีหล่าเอ้ยเนาะใส่แผบซ้ำ สไลด์ของเจ้าน่ะบ่มีแม่นบ่อีหล่ะ
โดย
อืมคือบ่ซื้อเอาฮะ
บ่มีเงิน
บ่มีเงิน
โดย
อืมบ่มีเงินซื้อล้างก็ล้างแบบธรรมชาติเนาะอ่าบางครัวเรือนนี่แฮ่งล้างบ่ได้ใช้สลงสไลด์ซ้ำพ่อแม่พี่น้องเนาะอือเตออ่าฮุบบาดเอออืมที่เจ้าอืมอืมเข้าใจเฮ็ดอันนี้เนาะพอดีเรามาก็พอน้องเพิ่นล้างถ้วยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอืมหาบ่ออกแล้วน่ะฮุบไหมล่ะ <laughs> เออเอาถูๆๆๆอืมอืมฮึบ <laughs> ไผบาดอืมโอ้โหเนาะน้อยๆก็เจ๊น้องเจ๊ช่างอันนี้พ่อแม่พี่น้องแล่นเต้นอีกเนาะอืมโตะอ้าวล้างอีหล่ะพอแล้วบาดนี้อืมคันมีสก๊อตนั่นคือสิออกดีเนาะอีหล่ะเนาะ
โดย
เจ้าเฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่บ่ลูก
บ่ บ่มีดิน
บ่มีดิน
โดย
อื
มีแต่ดินข้าว
ม อันนี้ก็บ่แม่นดินเขาบ่แม่นดินเจ้าซ้ำที่เจ้าอยู่นี่ดินเขาเจ้าบ่
โดย บ่แม่นดินข้าว ข้อยอยู่นำผู้ลาว
อยู่นำไผ
อยู่นำแม่อยู่ที่พู้น
อยู่พู้น
โดย
อืมอันนี้เรือนไผซะนี่
อืม เพิ่นเฮามา
เรือนเจ้า
โดย
อืม
มา เขามีให้อยู่ดินข้าว
เขาบ่ให้อยู่ดินเขา
ดินเฮา ดินเฮาก็ได้
ดินเจ้าน่ะบ่ได้
ได้
ได้อยู่ไสให้ดินเจ้าน่ะลูก
อยู่ที่พู้น
อยู่ทางพู้นอืมแล้วดินไผให้เรือนนี่น่ะ
กินข้าว
ดินเขาอืมอ้าวบาดนี้อืมกวบไว้บาดนี้ให้พี่น้องเอ้ยอืมเป็นจั่งใดอีหล่าข้าวเจ้าเด้ซะ หึ สิล้างอีกบ่ ปะพอก่อนปะเดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้นปะเดี๋ยวกวบไปก่อนปะเดี๋ยวไปอันนั้นนำแม่มกก่อน ข้าวเจ้ามีกินอยู่บ่อีล่ะ
มี
อยู่ใช้เบิ่งดูห่ะ อืม อันนี้ห้องครัวเจ้าบ่นี่
โดย
อ้าต่ำๆพ่อแม่พี่น้องเนาะ อืม
ข้าว
ใช้
นี่
ยังเป็นสอบเพิ่นบ่
โดย
อืม ปะเอามาซะปะ โอ้มีรถถีบเป็นรถถีบเจ้าบ่อีล่ะ
รถถีบข้อย
อืมไป ลงบาดนี้พ่อแม่พี่น้องผู้เนาะ อืม อ่ะ ลงมาพี่ลงมาพี่ ฮ่าใส่บ่าวทา แกะเอาขนมให้อีนางดู อ่ะแกะดู ไอ้ละขนมนี่
ขอบใจ
อืมอวยพรเป็นบ่อวยพรเป็นบ่
เต้น
ให้พรแม่มุกด้วยค่ะ
ขอบคุณเด้อแม่มุก ขอบใจหลายๆเด้อ ให้ให้ร่ำให้รวยเด้อสาธุ
เออ โอ้โอ้ เอ้า
อืมเก่งแท้เลย
มันยังนี่ฮะอีล่ะ เพื่อนเจ้ามันยังคือมุดเต็มแท้นี่ บ่นาง มึงเนี่ยมุดน่ะเต็มเลยนี่มันคือไปตื้อยังอันนี้ ฮะ ฮ่าเป็นจังได๋ดีใจบ่ได้กินขนม
ดีใจ
อืมดีใจมียังข้อยังอันนี้ลูก
ขอไก่
ข้อไก่บ่
โดย
อืม หูบ่แลนี่มียังอัน เนาะ อ้าตะ อันนี้น่ะเฮือนเจ้ามันบ่อีล่ะ
โดย
อืมแต่ดินนี่ซะ
กินข้าว
ดินไผลูก
ดินผู้เฒ่า
ดินพ่อเฒ่าดินเจ้าได้มีบ่ดินเจ้าน่ะ
บ่มี
บ่มี
มีแต่ดินแต่พูน
ดินอยู่ไสดินอยู่พุ่นน่ะดินเจ้าบ่อยู่พุ่นน่ะ
โดยดินไก่
ดินไกล
และโดย
แล้วมีคนอยู่อยู่บ่อยู่พุ่นน่ะ
มี
มีบ่
โดย
อืมอาเจ้าคือบ่อยู่ดินเจ้าเองซะลูก
คอยฮื้อแม่ยาวฮื้อเจอแม่ยาวบ่ฮื้อจะฮื้อ
โอ้คันคือเขาเจ้าบอกฮื้อเฮือนนี่ก็ฮื้อ
โดย
โอ้แต่อันน่ะอยู่นี่บ่แม่นดินลาวเพิ่นพี่น้องเอ้ย ฮ่าตะ ฮ่าเฮือนลาวกันเนาะ ฮ่า เวลาฝนตกบ่รั่วบ่ล่ะเฮือนเจ้าน่ะ
บัว
รั่วบ่อื
โดย
มรั่วว่าซั่นเนาะ ฮ่าตะ ฝนตกก็พาเข้าบ่แล้วบ่อีหล่ะ ส่วนหลายเพิ่นแอ้มมีแต่ใช้อันนี้พ่อแม่พี่น้องเนาะ อิหยังก็แป้นอันนี้ อันเฮ็ดเพดานน่ะเนาะแป้นอัด ไม้แผ่นเรียบ อืม เจ้าหาอยู่บ้านแม่นบ่อีหล่ะบ่ได้ไปไสเนาะ
โดย
อืมเจ้าหาเงินได้ได้ไสล่ะกับแม่เจ้าน่ะไว้ซื้อไว้ซื้ออยู่ซื้อกินน่ะ
บ่ได้หากินแม่เจ็บนิ้วมักขลัก
อ๋อแม่เป็นนิ่ว
โดย
โอ้แม่แสดงว่าแม่เฮ็ดเวียกหนักบ่ได้เด้นี่แม่นบ่
นิ้วมักขลังบาด
นิ้วนิ้วมาคลังบาด
โดย
อืมแล้วแม่ได้ไปหาหมออยู่บ่สรุป
บ่แม่เฮาไปไปกวด
ไปกวด
โดย
อืม
ก็มักขลังบาด
มาคลังบาดโอ้นิ้วมาคลังบาดแล้วแม่ได้กินยาอยู่บ่ลูก
แม่กินยา หมดแล้วยา
ยาเบิดแล้ว
โดย
อืมวันนี้แสดงว่าแม่แม่นี่เฮ็ดเวียกหนักบ่ได้เลย
โดย
เฮ็ดไร่เฮ็ดนาแม่บ่ได้เฮ็ดบ่แต่เจ้าบ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่
บ่มีดิน
บ่มีดินเนาะอืม
โดย
เวลาข้าวเด้สะลูกเจ้าซื้อกินบ่ซะข้าว
ซื้อเอา
ซื้อเอาอ
โดย
ืมซื้อเอาอ้าวสนอพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็เข้ามาเยี่ยมมาหาทางน้องแก้วมณีเพิ่นเป็นจั่งใดดีใจบ่แม่มุกมาหานี่
ดีใจ
ดีใจ <laughs> เออตะ <laughs> บ่ทายเดี๋ยวมื้อหน้าคันแม่มุกได้เข้ามาสิซื้อสไลด์กับอันแนวหุกถ้วยมาให้เด้อ
โดย
อืมอยากได้อยู่บ่
อยากได้
อืมเราเราอันล้างถ้วยใส่แพบได้บ่คะ
โอ้ล้างถ้วยใส่แพ็คบ่อีหล่ะ
พองหุ พองหุกถ้วยแล้วก็ย่องมาบวบหั้นเด้ <laughs>
อ๋ออีหล่ะแพ็คก็ต้องใส่เด้อ
เออ
ถ้ามาทางพ่อถาสิบอกเด้อถ้าบ่มีก็คือล้างธรรมดาแพ็คนี่มันคือสารชนิดหนึ่งในสมมุติเว้ย
โดย
มันไปที่แบบมันกัดหรือว่าเฮาเห็นบ่เฮาซักเสื้อผ้ามันบ่คือแบบสไลด์เนาะ
อืม
อันนี้เอาแพ็บล้างถ้วย
ก็มีแต่ว่าอันคันเจ้าสิเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็ต้มน้ำร้อนลวกเด้อล่ะเด้อ
โดย
อืมอ้าวโอเคบัดนี้แม่มุกสิได้กลับป่าเด้อบัดนี้เด้อ
หมดนี่ล่ะหมดนี่
โดย
เออเอาออกให้เลาแหน่นะมีแต่มื้อหน้าพาใหม่สิเข้ามาเยี่ยมมาหาใหม่เด้อ
โดย
อืมอ่ะสบายดีป้าลุงแหน่ลูก
สบายด
ป๋อีถิ่มฮอดขนมอันนี้ปุโลด <laughs> เนาะคักแน่อีหลีนี่อ่ะโอเคซั้นเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่าตะหากะมาเห็นเฮือนน้องเพิ่นครั้งแรกเนาะอ่าแต่ตะกี้เราเคยเบิ่งแต่ในคลิปเนาะทางช่องอ่าเบาลี่เพิ่นเนาะที่ว่าเพิ่นมาถ่ายทำก็สิประมาณนี้พ่อแม่พี่น้องเนาะเฮือนเราก็หลังน้อยๆหนึ่งอ่าตะเอาโอเคซั้นเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ทางสาวมุกดาก็สิได้เดินทางกลับก่อนถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วพบกันในคลิปหน้าเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี